รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในช่วงเลขาธิการกพฐพบเพื่อนครูและต่อเนื่องด้วยการประชาสัมพันธ์การสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กอายุ 5 ปีแต่ไม่เกิน 12 ปีพบกับดร.ภูมิสิทธิ์สุคนธวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิสารพิทยากรที่จะมาเชิญชวนน้องๆได้มาเรียนติวออนไลน์สพฐร่วมสานฝันสู่อนาคตเด็กไทยเพื่อนชวนเพื่อน PS ติวออนไลน์สานฝันสู่อนาคตกำหนดได้ซีซั่น2ระหว่างวันที่ 17 ถึง 28 มกราคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.ช่วงโรงเรียนดีบนดอยโรงเรียนร้อยบนเกาะท่านจะได้พบกับลุงต้นคนดอยที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการบริหารจัดการโรงเรียนในพื้นที่เกาะให้สามารถจัดการเรียนรู้และจัดประสบการณ์อาชีพตามบริบทของชุมชนได้ในตอนความฝันของเด็กทะเลห้องเรียนอาชีพโรงเรียนชีวิต และต่อเนื่องด้วยช่วงแจ้งข้อราชการจากสพฐท่านจะได้พบกับ 10 ปีครูดีไม่มีอบายมุขสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา รายการกบขใกล้ครูท่านจะได้พบกับนางสาวกชพรคุสุวรรณผู้จัดการฝ่ายสื่อสารและบริการสมาชิกที่จะมาให้ความรู้เรื่องรู้ครบเข้าใจใบแจ้งยอดเงินสมาชิกกบขท่านสามารถติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ 26 มกราคม 2565 ได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ